สวัสดีท่านผู้ชม
ตัวของมึง 37
ตอนนี้อยู่กับ MisterPluemZ นะฮะ เล่น Heroes of Newerth เหมือนเดิม ในโหมด Mid War
รู้ วิธีหาเงินแล้วเพิ่ม
พี่หาเงินแล้ววะ
ปล่อยเงินกู้
เอาจริงเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยตำรวจไม่จับ
<laughs> ตอนนี้เรามาในรหัสของเพื่อนนะครับ ของ M Noob แล้วผมก็ Super Noob Super Noob เพื่อนผมเล่นให้ฮะ เรามาสับกันเล่น
เจ้า แผนกอโก้นุช
<laughs>
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีก็ไม่ต้องดู
อ้าว เข้าละ เร็วจัง ถึงเวลาที่ต้องแบนแล้ว
แบรนด์อะไรดีวะ
เดวลเลอร์ไงเหมือนเดิม
เฮ้ยมันจัดใหม่เหรอ
งงแฮะ
ไม่งงอ่ะเหมือนเก่าแล้วแหละ
สัตว์
ผมไม่รู้ครับ
มีอะไรมั่งอ่ะ
แบรนด์อะไรรถ
ก็ไม่เท่าไรนี่วะ อ้าว
เฮียไม่แบนอ่ะ
ตัว
รีเร็ว
เป็นฮีโร่มาใหม่เว้ย เดี๋ยวกูซับให้ เดี๋ยวกูซับให้ จัดเลย จัดเลยมังกี้ <laughs>
ไอ้เฮียกดไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่กดตัวทีไม่จัดไม่จัดไม่จัด
มีไหม เฮ้ย
ไอ้เฮียเอ้ยไม่เลือกตัววะกูไม่
นั่นแหละร่างที่รอคอย วิสเลเยอร์ร่างอะไรเนี่ยสกิลเลตอ่ะ โอ้โห คือแบบ เป็นร่างที่ผมแบบ เจอปุ๊บ
อ๋อกดยากกดยากไอ้เหี้ยกูกดยาก
ชอบ
กดยากไอ้เหี้ยกดยาก
<laughs> กดยาก คอมกูแบบสุดแรงบอกเลย
ไม่กูจะกดปุ๊บแม่งก็ขึ้นจะโดนน้ำตัวน้ำเงินไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เลื่อนเลื่อนเลื่อนช้าๆเลยเอ้าเหี้ย
เฮ้ย
เนี่ยปื้มไอ้สัตว์ต้องการอย่างนี้
มังกี้มันสวยจังวะ อะไรต้องการอะไร ต้องการอะไรวะ
ไม่มีแผ่นรองเมาส์
วิสเลเยอร์ร่างนี้บอกเลยว่าชอบมากครับ เราจะไม่ลัดคิดใคร
วิสเลเยอร์ล่างอะไรวะ
ร่างมงมิงฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว
วิสเลเยอร์ล่างอะไรวะ
<laughs>
กว่าจะไปถึงกัน
เน็ตเดียวกันทำไมมันไปช้าจังวะ กูอยากสตันโชว์แล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมกูเป็นร่างอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยเอ็มอะ ร่างกูไม่เหมือนในหนังไอในอวตารที่เห็นเลย แซด
ดึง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 ไอ้หนูดึงดึงดึง
โอ้โห บอกเลย
จับไป
บอกเลยโอ้โห สวยมาก ตอนนี้ไม่ห่วงอะไรอะดูสกรีน
เอ้า กดผิดกดผิด
เฮ้ย เดดบูลทำอะไร เฮ้ย ได้ โอ้โห จะบอกว่าได้ ตันมาพอดี บอกไว้เลยครับ ว่าตะกี้อัดคลิปไปเพิ่งรู้ว่าเมมเต็ม บักหาเอ้ย บักหาเอ้ย โอ้โห เอ็มใส่โดนไหม ไม่โดน
ไม่เหลือไอ้สัตว์
ไม่เหลือ ไม่เหลือว่ารัก อ้าว แล้วมันไม่เลี้ยวแบบตะกี้วะ อ้อ
จับแดก
บอกเลยว่าคาถาฟ้าดีกว่า คาถาฟ้าจ้า
กูข้ามไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ปาไม้เพื่อ
จับครับจับวิ่งสิไอ้หนูวิ่งวิ่งวิ่งไอ้สัตว์ไม่สนไอ้สัตว์
สัส กูเอาให้ได้บอกเลย
อีกตำนานกูอีก เพิ่มเอาบิงฮะ
เออใช่แล้ว
แล้วอะไรต่อ
โอ้โห มันคือการสับหลอก เจเปอร์ยังคิดแล้วคิดอีกอ้า อ้า สับ ใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
ป้าบป้าบป้าบบอกเลย
กูวิ่งมาทำเหี้ยวะเนี่ย
เฮ้ย ตัวกูเริ่มแบบ ไอแดงๆนี่เต็มตัวกูแล้วว่ะ อะไรพูดอะไรครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ใครใบกูใครใบกู เออทำไมกูโดนใบ
กูจะไปหาเดี๋ยวนี้
สัตว์เอ้ยใครใบกู
เฮ้ยพ่อมึง โอ้ มังกี้ มังกี้ โอ้โห ตอนนี้คอมโบโหดมาก บอกเลย มีรูนเฮดอะไรก็หยุดไม่อยู่
ทำไมมันใบกูได้วะ
ไอ้ skill แรกมันไง
กี่นาที
โอ้ยสัตว์
ไอ้กี่วิ
ถ้ามันตีมึงทีเดียวมันก็ติดใบ2 วิ 3 วิอ่ะ ไม่หยุดเว้ยคุย
ถูกใจมันไปทีนึง ขอวิ่งไปใส่มึงไอ้เหี้ย
โอ้โห บอกไปเลย
เลือดมันหายวบ วับวับดาว
Regenerator เออ ใส่ขวดไป
อ้าว
สัตว์ มันจะกัดกู มันจะกัดกู เออ
จะปื้มนี่เล่นเหมือนเพื่อนกูเลย
รอดตาย เวลากูเล่นกูอินเว้ย
นี่จะกัดกูเนี่ยกัดกูอย่างเงี้ย
กลับบ้านดีกว่าเฮียไม่ปลอดภัย Come back here อ้าวชิบหาย
หาย
วาร์ปไม่ถึง ขนาดมีเรดาร์แล้วนะ
ไล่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 
เฮ้ย วิ่งวอล์กทั้งทีม 31 ต่อ 51 เป็นไปได้อย่างไร
กูจับโคตรแม่นเลยสัตว์ อ้าว เฮ้ย เหี้ยมันจะอันนี้แล้วเหรอวะ
โอ้บอกเลยว่ากูสเต็ปบอกเลยครับ
เหี้ยมันจะอันนี้แล้วเหรอวะ
กูไม่ได้เล็งมึงตัวเดียวอยู่แล้วบอกเลย
เก็บหัวกูไอ้สัตว์
<laughs> มาเหอะไอ้เหี้ยวิ่งวงวิ่งวอล์ก ได้หมดแหละได้หมดแหละบอกเลยสัตว์ ล้นเองครับไม่ได้คิว
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นต้องการไอ้สัตว์
<laughs> มาเถอะคาถาคงคาถาฟ้ากูก็มี ยิงตับแลบแน่ๆ
คาถาฟ้าช่วยอะไรวะ
ยิงแรงขึ้นมั้ง ลดคูลดาวน์5 วิ
เฮ้ยใครวะแม่งขึ้นไปข้างบนเบเฮ
เบเฮเฮียเด็กเกียน
ไปทำอะไรเบเฮ
<laughs> ไม่รู้มัน โอ้โหมันเป็นการลากแบบดูดีฟุ้งฟิง โอ้ โอ้ยเฮียโดดมานาไม่ติด
เหี้ยเอ้ย
หายเลย
ฟาดแม่ง
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมันออกงูเหรอวะเพิ่ม
อ้อ ใจเย็นอ้อ
ไอ้สวิตเบด สวิตเบดออกงูเหรอ
เออมั้ง
ว่าแล้วไอ้เหี้ยต้องปาไม้กว่าไม้ก่อน
ออกอะไรดีวะ เชี่ย Mid Wars มันไม่ออกแบบนี้วะ เดี๋ยวดูกัน
โอ้ย เจ็บแม่งแรงจังวะ
มา มังกี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ คาคอนละ ไม่มีอะไรจะเสีย เฮียพูดเฮียอะไรอ่ะ โอ้ my god ใจเย็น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 
ผมไม่ใจเย็นไอ้สัส คนใส่แม่งเลย
ไม่โดนใครเลย
ไม่โดนเหี้ยมึงเกิดใหม่
กูล้าช็อตไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียเหม่ออะไรอยู่วะ เราจะไปโทษมันไม่ได้มันไม่มีมานา <laughs> มันไม่มีมานาเฮีย อ๋อลุมยำลุมยำบอกเลย The Dark ออกของอยากจะเล่น CM
โอ้ยเหี้ยใครวิ่งไปตายไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอมึงไอ้แดม โอ้โหแม่งเข้าไปตาย
กูไม่ตายกูไม่ตาย มันไม่จริงใช่ไหม
เสริมกำลัง เอาไม่อยู่จริงๆอะแดม ยอม
ยำโหด
แดมถึกไอ้สัตว์ โอ้
วงแตกวงแตก ไอ้เหี้ย ลืมไปสวิตเบดไม่มีไอ้นี่หรอก
จริงๆถ้าทีมดีกว่านี้เราก็ได้เปรียบไอ้เหี้ย
เพิ่มมือโหดแล้วเพิ่ม
โอ้ย Witch Slayer carry มันก็รู้ กูเล่นอะไรกูปั่น carry หมดอะ สักทีเถอะ มึงเห็นกูคิวไปเท่าไหร่แล้วสัก
กูเพิ่ง 7เอง
จัด 7อะไอ้ถือว่าปกติ ถ้าโดนกดขนาดเนี้ย แต่ตาย20นี่แม่งยังไงของมันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เชี่ยกูตายตั้ง14
ตัวใครตัวเผือกนะไอ้สัตว์กูตีคลิปรอ ได้ฮาคอนแล้วนะ คือของแบบแรงมาก โคตรชอบเลยอะอวตารเนี้ย
ดารากูก็อยากกด ขอกดแม่งสักทีเถอะ โอ้ย เหี้ยมันมีนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมึง
สัตว์
<laughs> เป็นการปั่นครับ เหี้ยเบอร์เซิร์กออกทำเหี้ยอะไร
ไอ้เสียงตัวกูเหรอ
เออ ขอบใจมาก โอ้โห ก็ตายอยู่ดีกู โอ้โห สองตัวคือแบบ สุดยอดมาก บอกเลยว่า Prisoner เล่นดีครับ ของก็เร็ว เร็วกว่ากูด้วย แต่ดึงไม่โดนเหมือนผมอ่ะ ผมก็ตันไม่โดน มีวิงวอล์กก็จบอยู่ดีอะกูมีวาดเอาป้อมมั่งมา กูไม่ไหวละโอ้
ปื้ม
อ้าช่วยด้วยอ้าโอ้
ปื้มเกาะต้องกดด้วย
เกาะไม่ต้อง ไอ้แปลงให้เป็น โอ้เกาะกระดูกไอ้เหี้ยมึงอัพเต็มแล้วไม่ต้องกดแล้วแหละ
อ่ะ
ไม่ต้องกด หรือว่าเกาะกระดูกมันมีอะไรเปลี่ยนไปวะ
อ้าวอ้าวมันเห็นกูแล้ว คุย
บอกเลยว่าแรงครับ แรง ดูดมานาก็ไม่แรงเท่าไหร่ แรง แรงไอสัตว์ แรงเหรอ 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 โอ้ยังโดนอีกเหรอ
กู
ว้า อ้าวแม่งมีเกิด เจ็ดเป็ด
อ้าวอยู่ตรงนี้อะไรหนีสิ
3 2 กลับละ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ หัวใจเต้น ทุกอย่างต้องมีหวาดฟ้า ใส่แม่งทุก skill
มึงวิ่งไปทำไม โชคดี เมเฮ กูจะจำมึงไว้ไปตลอดชีวิต
เอาไงดี แม่งดูหนวดจะถึก มันถึกไหม
ใคร
ไอ สวิตเบด โอ้เดี๋ยวแม่งวิ่ง
จับแม่งเลย
กูดีนายป้อม โอ้จบแล้วอ่ะ เนี่ย
มามึงมาเล่นสู้นี้มา
ก็จบเพียงเท่านี้แหละ